ผมอยากทราบจากอาจารย์นิดนึงผมเข้าใจว่าพี่ๆน้องๆบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับว่าโรคลัมปีสกินมันคืออะไรเหรอครับอาจารย์พอจะอธิบายสั้นๆให้หน่อยนะครับลัมปีสกินคืออะไร
ครับลัมปีสกินก็จัดเป็นโรคระบาดใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะครับ ใช้คำว่าระบาดใหม่เพราะว่ามันเพิ่ง ค้นพบการระบาดนะครับมันเป็นโรคประจำถิ่นของแอฟริกานะครับ ความจริงแล้วมันก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 90 กว่าปีแล้วครับคุณปังครับ ในทวีปแอฟริกาประเทศแซมเบีย นะครับเนื่องจากว่าแอฟริกาเป็นทวีปใหญ่นะครับแล้วก็มี มหาสมุทรกั้นใช่ไหมครับ ระหว่างแอฟริกาอินเดียแปซิฟิกเรานะมันก็ไม่มานะครับ โรคระบาดนี้มันเกิดขึ้นจาก เชื้อไวรัสนะครับไม่ทราบว่ามี PowerPoint ให้ดูไหมครับ
ให้ทางบ้านดูโอเคเดี๋ยวลองดูซิมีรูปให้ทางบ้านดูโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะเห็นว่าภาพซ้ายมือนะครับภาพ B เนี่ยครับ แฮมดี้ปีคศ 2021 ปีนี้เองนะครับก็รีวิวนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวนี่ ยังไม่พบโรคระบาดนะครับแต่สีแดงนี่พบนะครับสีขาวนี่ยังไม่มีข้อมูล มันก็จะเห็นว่ามันเกือบครึ่งโลกนะครับ มีการระบาดไปแล้วจากทวีปแอฟริกามันค่อยๆขึ้นไปข้างบนนะครับไปที่อียิปต์ใช่ไหมครับแล้วก็เข้าสู่ตะวันออกกลาง ไปทวีปยุโรปนะครับแล้วก็มาเอเชียเรานะครับสุดท้ายแล้วเมื่อเดือนมีนาคมก็มาถึงประเทศไทยที่ภาคอีสานนะครับ การเคลื่อนที่ของโรคนี้ครับมันไปตามสัตว์ครับกลุ่มโคกระบือ โชคดีนะครับเป็นโรคระบาดที่ไม่ติดต่อถึงคนนะครับเพราะอย่ากังวลนะครับเป็นโรคระบาดที่ติดต่อระหว่างสัตว์กีบเป็นกลุ่มสัตว์เคี้ยวเอื้องครับ โดยเฉพาะโคกระบือนะครับส่วนแพะแกะก็เป็น อีกชนิดหนึ่งนะครับมันก็ การระบาดนี้เราก็จะพบ เฉพาะในโคเนื้อโคนมกระบือนะครับ ปัญหาจากการเคลื่อนย้ายอย่างที่บอกนะครับว่า มันเริ่มจากแอฟริกา ในยุโรปเองนะครับในตะวันออกกลางเองก็ต้องการเนื้อวัว นะครับก็มีการเคลื่อนย้ายสัตว์มีชีวิตออกจาก แอฟริกานะครับไปตะวันออกกลาง ก็เป็นเหตุให้เกิดการระบาดต่อเนื่องนะครับ ฉะนั้นก็เป็นการระบาดของไวรัสนะครับ ทุกท่านอาจจะอยากเห็นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ไวรัสเป็นกลุ่มเดียวกันกับโควิด ที่เรากำลังสู้กัน
อืม
ทั้งประเทศนี้ครับเป็นกลุ่มจุลินทรีย์นะครับ มันเป็น particle สีดำๆฝั่งขวามือ นะครับรูป 16 17ใช่ครับ
ที่ลูกศรใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
นี่แหละมันจะเป็นแท่งเหมือนกับแท่งอิฐใช่ไหมก้อนอิฐเป็น brick shape
อืม
รูปร่างนะครับเป็นเหมือนก้อนอิฐ สีดำๆที่เราเห็นนั่นนะครับ มันอยู่ในเซลล์ของสัตว์ อยู่ในเลือด อยู่ในทั่วร่างกายเลยนะครับในกล้ามเนื้อนะครับนี่ก็เป็นรูปร่างของไวรัสที่ จากสัตว์ตัวหนึ่งแพร่ไปสู่สัตว์อีกตัวหนึ่งก็ผ่าน พวกแมลงเป็นสัตว์พาหะ ในบ้านเราก็จะมีพวกยุงนะครับ
อืม
มีแมงวันหนอนเจาะสัตว์นะครับมันจะกินเลือดสัตว์ใช่ไหม พวกเหลือบนะครับพวกเห็บ
ครับ
นะครับนั้นก็พอสัตว์ตัวหนึ่งเคลื่อนจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งนะครับเช่นกรณีของเรานี่ เข้าใจว่าเราได้ มีการเคลื่อนย้ายสัตว์จากเพื่อนบ้านนะครับเช่นประเภทเมียนมาใช่ไหมครับเราค้าขายนะครับสัตว์จากเมียนมา
อืม
เข้ามาประเทศไทยอยู่ประมาณปีละ 150,000 ตัวจนถึง 200,000 ตัวต่อปีมันก็ โอกาสนี้มันก็เลยนำเชื้อโรคนะครับ ที่เรียกว่า ไวรัสลัมปีสกินเนี่ยครับเข้ามาในประเทศไทย เชื้อตัวนี้นะครับถ้าดูในภาพ17นะครับ16ถึง19เนี่ยครับ เป็นรูปที่เกิดขึ้นในลูกวัว นะครับหลังจากลูกวัวรับเชื้อแล้วประมาณ13วันครับ เนี่ยประมาณ13วัน15วัน จะแสดงเห็นอาการของโรคนะครับที่เป็นตุ่มนะครับเป็นตุ่ม ลักษณะของตุ่มก็ มีภาพขยายให้เป็นชิ้นเนื้อนะครับ ฮาซิปเนี่ยครับปี 2001ใน
อืม
รูปซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตุ่มเราจะเห็นว่าก้อนใช่ไหมครับ
ครับผม
นะครับอันนี้ก็มันเกิดการอักเสบครับ พอเชื้อมันเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับก็ ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกาย ของสัตว์นะครับตก ก็ทำให้อักเสบป่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในปอดนะครับโควิดนี่ก็ถ้าถูกโจมตีที่ปอดนี่ก็จะสาหัสมากใช่ไหมครับคนนะฮะถึงตาย ลูกวัวก็เหมือนกันครับการตายสูงมากเลยตอนนี้คือ ลูกวัวที่ รักษาไม่ทันนะครับ รักษาไม่ทันมันมีแนวทางในการรักษาผลข้างเคียงนะครับ ตอนนี้ยังไม่มียาที่จะฆ่าไวรัสโดยตรง แต่เรารักษาตามอาการแล้วก็ทำให้ตุ่มนี้ไม่เพิ่มได้นะครับนี่ก็เป็นความรู้นวัตกรรมจากการศึกษาวิจัยของทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ